ครับผม ต่อไปเราก็จะมาขึ้นประตูหน้าต่างของ ชั้นที่2ตอนนี้ชั้นที่2อ๋อ ก่อนขึ้นประตูหน้าต่าง เราจะมาทำพื้นผิวของชั้นที่2ก่อนนะครับ ผิวชั้นที่2 2ก็จะเหมือนกับผิวชั้นที่1นะครับ คือชั้นที่2เนี่ย ผิวพื้นก็คือ พื้น2พื้นแกรนิโต้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดอยู่ระดับที่บวก 3.3 นะครับ ยกเว้นห้องน้ำ2ห้องนี้นะครับผม 33.2 ลดลง 10 เซน โอเค แกรนิโต้พอบวก2 3 จุด ก็เหมือนเดิมครับผมก็ เดี๋ยวเราจะปิด แปลนชั้น2ไปก่อนนะครับผม ส่วนที่เป็นพื้นตอนนี้ เราลดไว้ประมาณ5เซนครับ เราใช้ค่าดับมันอยู่ที่บวก 3.25 นะครับผม เราก็ต้องสร้างพื้นขึ้นมาอีก5เซนติเมตรนะครับ ยกเว้นในส่วนของห้องน้ำที่เหลือก็จัดเลยครับผม วาดขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งก่อน ตอนนี้มันทับกันอยู่นะครับ ก็พุชขึ้นมา5เซนติเมตรครับ พิมพ์เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็กรุ๊ปไว้นะครับผม กรุ๊ปไว้แล้วก็ ตัวนี้มันเป็นแกรนิโต้นะครับผม โอเค พื้นแกรนิโต้ มันก็จะเหมือนกันกับพื้นของชั้นที่1นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ปิดแปลนชั้น1ไปก่อนละกันนี่ครับพื้น ถ้าเราคลิกเข้าไปชั้นที่1ก็จะ ขึ้นว่าแกรนิโต้ ทีนี้เราก็มาเลือกลายที่เป็นลายนี้นะครับผม แล้วถ้าเราอยากใช้ลายเดิมก็กดที่ B นะครับ ถังสี เรากดที่ Ultimate แล้วก็คลิกไปที่ตัวชิ้นงาน ลายตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ ก็คือมันขึ้นว่าลาย Basic ใช้นะครับผม แล้วก็เอาไปทากับตัวที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้ครับผม แล้วกด B ถังสีอีกรอบหนึ่ง แล้วดูดขึ้นมาดูสีนะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปครับปึ๊บนี่ เราจะได้ลายเดียวกับแกรนิโต้ข้างล่างนะครับผม เพราะมันเป็นกระเบื้องชนิดเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็วาดเลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของห้อง ส่วนของห้องด้านหน้า ห้อง2ห้องนี้นะครับผม 2 3.3 แล้วก็วาดเลยนะครับ ดึงเข้ามาให้เข้าที่ ผนังตัวเนี้ย เข้าที่ผนังตัวนี้ โอเคครับ ผนังนี้ยังไม่ชิดกันนะครับผม แล้วก็จัดการเรียบร้อย แผงด้านหน้านี่ครับ ก็จะ ลืมทำนะครับผมโทษทีนะครับ คลิกที่ชิ้นงานตัวนี้นะครับ ขึ้นว่า double แล้วก็ทีนี้อีกห้องหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม Control ก็ snap มาที่ อีกห้องหนึ่ง ดูขอบเขตงานก็อยู่ในห้องนะครับ สองห้องนี้มันเท่ากัน มีส่วนต่อไปก็จะเป็นถุงทางเดินนะครับผม หัวข้อ2 3 ห้องนอนเมื่อกี้เราก็ทำแล้วก็มีนะครับ2ห้องนี้นะครับก็คือ2ห้องนี้ใช้ค่าดับคือ นะครับ ที่บวก 3.3 โอเคบวก 3.3 แล้วก็เลือกที่ปลายมุมนะครับ โอเคเราไปที่อีกผนังห้องหนึ่ง ส่วนห้องนี้จะอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ใช้วัตถุเก็บงานครับ ต่อไป เรียบร้อยครับ แกนแดง โอเคไปอีกห้องหนึ่ง เอามาที่ห้องผนังห้องประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นถุงทางเดินนะครับผม ถุงทางเดินก็เลือกมาสัก1ชิ้นงานนะครับ คอนโทรลล็อกแกนแดงให้มันชนกับผนังทางเดินโอเคครับ พุชเข้าไปครับตรงทางเดิน โอเค โอเค แล้วก็วิ่งเข้ามานะครับ ผนังหน้าโอเคหุ้มไว้ แล้วก็ด้านเนี้ยถ้าเราอยากให้มันไปทางไหนที่เราต้องการนะครับแล้วก็ต้องเขียน หน้าให้มันนะครับ อันนี้ก็จะเกิดการแยกมันเป็นขอบเขตงานครับผมแล้วก็เลือกส่วนตรงนี้แล้วก็จัดการเลยครับ ดึงไปที่ผนังโอเค นี่ก็จะเป็นห้องด้านหลังของเรานะครับ เราจะเลือกสี่เหลี่ยมมาสักตัวหนึ่งโอเคพื้นนะ Control แกนเขียว จับที่มุมห้องด้านหลังนะครับผม ชิ้นงานก็จะออกมาเกินแล้วก็จัดการนะครับ push pull ย้อนกลับไป อยู่ที่มุมห้องโอเคหนึ่ง โอเคตัวนี้ก็ เลื่อนให้มาชิดกับผนังทางนี้นะครับ โอเคมันก็จะอยู่ในห้องเลยนะ โอเคอีกฝั่งหนึ่งก็จะเท่ากัน move เข้ามาเลย นี่ก็จะเป็นพื้นแกรนิโต้60 x 60นะครับผมก็ครบแล้วค่าดับก็ได้แล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น 3บวก 3.2 3.2 มันก็จะต้อง เดี๋ยวลองปิดผนังไปก่อนนะครับผม ผนังชั้น2พรึบ นี่ก็จะเป็นส่วนของป.2 นะครับ นี่ก็จะห้องน้ำก็จะ drop ลงนะครับ เปิดผนัง double sink เข้าไปในส่วนชักโครกแล้วก็เราก็วาดเลยนะครับ แกนแดงแกนเขียว โอเค วาดสี่เหลี่ยมเข้าไปเลย โอเคครับ ถ้าเราสร้างไว้แล้วนะครับผมก็ ยุบลงไปเลยครับผม 10 เซนติเมตร โอเค พื้นห้องน้ำก็จะต่างกันที่ 10 เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะไปลองใส่มันครับ มันจะต่างกันที่ 10 เซนติเมตรเหมือนเดิม ผิวห้องน้ำตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน แล้วก็หามุมนะครับ แล้วก็วาด โอเค แล้วก็วิ่งมาชนที่ ตรงนี้ ประมาณ 10 เซนติเมตร โอเค ทีนี้แล้วก็มีกระเบื้อง ผิวกระเบื้องของตัวนี้แล้วนะครับ คือกระเบื้องเป็นเซรามิกห้องน้ำที่เราทำไว้ชั้นแรกนะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ วัดความหนาของพื้น สร้างกระเบื้องขึ้นมาความหนาสัก 5 เซน แล้วก็ไปดู สร้างแท็กให้มันขึ้นมาก่อนก็ได้ครับผม กระเบื้องเซรามิกห้องน้ำสร้างแท็กขึ้นมา แล้วก็ไปดูสีกระเบื้อง กดที่ B นะครับ ที่เป็นรูปถังสีกด Ultimate แล้วก็คลิก จะเป็นตัวล่าสุดที่เราดูก็คือเป็นลายเนี้ย คลิกที่ชิ้นงานที่เราต้องการครับ แล้วก็มาวางไว้เลย ก็จะเป็นสีของห้องน้ำนะครับ ข้างล่าง ที่เราเลือกไว้ ถ้าระดับมันอยู่ที่บวก3เมตรยี่ ก็โอเค จัดการนะครับ push pull ดึงเข้าไปที่ผนัง โอเค ได้แล้วนะครับ นี่คือกระเบื้องของห้องน้ำนะครับ ก็เหมือนกับชั้นที่1 ชั้นที่1ก็ ต่อไปแล้วก็จะเป็น อีกห้องนึงครับ ที่มีขนาดเท่ากัน แกนเดิม โอเค ผิวพื้นของชั้น2ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีผิวพื้นของถุงทางเดินห้องนอนนะครับ ก็ผิวพื้นของห้องน้ำ แล้วเราก็ปิดผนังชั้นที่2ก็เห็นว่าผิวพื้นชั้น2ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ผิวพื้นของชั้นที่1ก็เช็คดู ชั้น1ก็จะประมาณนี้นะ ดูสักหน่อยไหม สีมันก็จะขึ้นอยู่แถบ ที่เขาอยู่นะครับ อันนี้ก็ เราจะเลือกปรับเองได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นประตูหน้าต่างของชั้นที่2นะครับผม เหมือนเดิมครับ แล้วก็ไปอยู่ที่แปลน ตอนนี้อยู่ชั้นที่2แล้วนะครับผม ก็มาเริ่มจากด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ ด้านหลังก็คือตัวนี้ เราต้องการ หน้าต่าง1หน้าต่าง1เรามีอยู่แล้วจากชั้นที่1นะครับ เราก็เลือก